สำหรับวันนี้นะครับ โครงการ 5 โครงการที่เป็นโครงการพร้อมอยู่ในปี 2022 นะครับ โครงการไหนบ้างที่ผมแนะนำนะครับ อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ เพราะผมประทับใจนะครับ ผมอาจจะประทับใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าผมประทับใจโครงการเหล่านี้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับ โอเค ผมขอไล่จาก segment ไม่ได้เรียงลำดับ 1 2 3 ว่าผมชอบที่ไหนมากที่สุดนะ ผมขอไล่จาก segment ที่แพงที่สุดไปก่อนแล้วกันเนาะไปถึง segment ที่ผมรู้สึกว่าล่างสุดลงไปนะครับ ก็คือจะแพงลงลงถูกนะครับ โอเค เริ่มจากโครงการแรกครับ ผมประทับใจโครงการ a n e l นะครับสาทร12 นะครับ ของแกน Unity นะครับผมไม่ได้ประทับใจเพราะความเป็น WELL Gold ที่เขาได้รับนะ การการันตีในเชิงของเรื่องของ WELL ที่เขาได้รับนะครับ ผมเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยากในส่วนตัวนะ รู้แหละว่ามีนึกออกว่ารางวัลการันตีพวกนี้เรารู้สึกแหละว่ามันมีนะครับ เรารู้สึกแหละว่ามันดีนะครับ แต่มันจับต้องได้ยากนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมประทับใจโครงการนี้ ผมรู้สึกว่าในความเนี้ยบและรายละเอียดนะครับ ในความเนี้ยบและรายละเอียดและ segment นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะมองหาโครงการในระดับ segment ประมาณนี้บนทำเลนี้นะครับทำเลสาทรนะครับอเนลคือโครงการที่คุณควรไปดูนะครับ เพราะอะไร segment ระดับ Luxury เนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับ ความเนี้ยบของงานมันต้องสูงมากๆนะครับ การส่งมอบการให้คนเข้าไปสัมผัส รับรู้บรรยากาศ รับรู้คุณภาพงาน รับรู้เรื่อง segment เนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของคอนเซปต์ต่างๆ ที่คุณใส่เข้ามา มันคือความเนี้ยบหรือความประณีตที่คุณใส่เข้ามาอเนลสาทร12 ให้สิ่งนั้นกับผม และผมรู้สึกว่าผมเข้าไปแล้วผมประทับใจนะครับและประทับใจในเชิงของคอนเซปต์การออกแบบในเชิงของ floor plan นะถือว่าออกแบบมาได้ดีโดยเฉพาะพื้นที่ส่วนกลางต่างๆ มันมีความ flow ของลมนะครับ เพราะว่าความว่าอเนลเนี่ยความหมายเนี่ยผมเคยได้ยินมาจากวันที่แถลงข่าวนะ มันแปลว่าลม แล้วพอฟังอย่างเงี้ยแล้วไปดูในคอนเซปต์การออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง แล้วพยายามทำให้เกิด flow ของลม ที่ทำให้ตัวตึกมัน flow ลมตลอดเวลาได้เนี่ย ผมถือว่าในเชิงของคอนเซปต์ทำออกมาดี ตอบโจทย์มีกิมมิคนะครับ ในเชิงของการการันตีมี WELL การันตีให้นะครับในเชิงของความเนี้ยบในเชิงของ segment ในเชิงของคอนเซปต์ต่างๆ ในเชิงของการผลักดันความเป็น segment luxury ถือถ้าว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการระดับ Luxury ขึ้นไปของปีนี้ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับนี่คือโครงการแรกนะครับ โครงการที่ 2 ครับนะครับThe Reserve Sukhumvit 61 นะครับ Highway นะครับของพฤกษา เฮ้ยเหรอพี่ พี่สนิทกับเขาแล้วพี่ก็เลยแบบอวยเขาเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับการตีโจทย์ความเป็น low rise luxury อ่ะนะครับ ความเป็น low rise luxury อ่ะผมถือว่าโครงการนี้ให้สิ่งนั้นนะครับ ให้สิ่งนั้นกับเรานะครับ เคยมีคนถามผมว่าเราจะดูโครงการ low rise concept ดีๆนะครับ ตัดเรื่องราคาก่อนนะ เอาคอนเซปต์ดีๆก่อนนะ ที่ไม่ใช่โครงการ low rise ที่เป็น campus นู่นนี่นั่นเอา low rise ที่ตอบโจทย์ RealDemand ในการอยู่อาศัยเนี่ยผมว่า Reserve 61 เนี่ย Highway ตอบสิ่งนั้นนะครับตอบสิ่งนั้นในเชิงของแปลนความเนี้ยบต่างๆถือว่าทำออกมาดีในเชิงของการแทรกพื้นที่ส่วนกลางผมถือว่าเขาแทรกส่วนที่พื้นที่ส่วนกลางออกมาได้กลมกล่อมและมีกิมมิคนะครับเข้าไปเนี่ย ทำให้ผมลืมตัวแรกไปเลย ผมรู้สึกว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะต่างอะไรจากตัวแรกขนาดนั้นนะนะครับราคาก็สูงกว่านะมัน จะสุดไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเข้าไปผมรู้สึกว่ามันเหมือนเข้าไปอยู่อีกโลกนึงมันเหมือนเข้าไปอยู่ในชุมชนการอยู่อาศัยแบบนึงนะครับแล้วผมรู้สึกว่า ความเป็น Luxury จริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น high-rise แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันขับความเป็นส่วนตัวอะไรบางอย่างออกมาได้ลงตัวนะครับได้ลงตัวโดยส่วนตัววันที่ผมไปวันงานผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครับเพราะว่าไปก็คุยกับเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมจดจำบรรยากาศจดจำความรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วผมรู้สึกประทับใจนะฮะก็คือ The Reserve Sukhumvit 61 นะครับส่วนตัวที่3นะครับ segment เริ่มขยับลงมาหน่อยนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปทำ INSO Card Visit กับแฟนเพจนะครับและทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันกับผมว่ามันคือโครงการที่ดี1โครงการนะครับแต่แค่มันอยู่ผิดที่ <laughs> มันอยู่ผิดที่ผิดทางนะครับเพราะมันอยู่ผิดที่ผิดทางอ่ะไอความดีของมันมันทำให้ราคาของมันอ่ะแตกต่างกับเพื่อนอ่ะเยอะเกินไปนั่นคือโครงการ Chapter จุฬา3ย่านมิตรทาวน์นะครับไอ้ Chapter จุฬา3ย่านไม่มีมิตรทาวน์ Chapter จุฬา3ย่านนะครับของพฤกษาเหมือนกันนะครับ โครงการ Chapter จุฬา3ย่านผมรู้สึกว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูอ่ะนะครับแล้วไปดูเสพความเป็น Product เสพในเชิงของคอนเซปต์คุณจะรู้สึกเลยว่ามันคือโครงการที่ดีหนึ่งโครงการอ่ะแต่มันควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำตอบเป็นคำถามนะครับมันควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะมันอยู่ตรงนี้ราคามันประมาณเนี้ยใครจะรับนะครับ RealDemand กลุ่มไหนจะรับถ้าไม่ใช่คนที่อยู่รักในทำเลตรงนั้นจริงผมว่ายากเหมือนกันนะเพราะราคามันตึงพอสมควรนะครับแต่ถ้ากับการถ้ายกโครงการ Chapter นะครับจุฬา3ย่านเนี่ยย้ายไปอยู่แถว Sukhumvit พระโขนงอ่ะ ผมว่ามันโหจะเป็นอะไรที่มันลงตัวกลมกล่อมมากๆเลยนะย้ายไปอยู่เอกมัยอย่างเงี้ยย้ายไปอยู่ข้างๆริทึมเอกมัยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า feel มัน good เลยนะ feel มันจะแบบ เฮ้ยมันคือโครงการที่เท่นะครับแล้วแฟนเพจหลายๆคนก็ไปดูกับผมแล้วก็อินแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ติดนะเรื่องพื้นที่ส่วนกลางมันมีความเล็กแล้วก็มีการบิดตัวซอยตัวกันอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าขนาดถ้าลองจินตนาการตามนะว่าขนาดที่ดินมันเล็กมากเนี่ยแล้วเขาใส่พื้นที่ส่วนกลางออกมาได้แบบเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วนะผมรู้สึกว่าตึกเนี้ยมันมีความเท่ในเชิงของงานออกแบบมีความเท่ในเชิงของการใส่รายละเอียดเข้าไปในตัวตึกให้มันไม่ด้อยให้มันไม่พร่องและสอดคล้องกับ segment ของตัวโครงการนะ segment ของตัวโครงการดังนั้นถ้ามันไปอยู่ในที่ทำเลที่ตอบกับ segment ของมันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นโครงการที่ลงตัวพอดีนะครับเป็นโครงการที่ลงตัวพอดีแล้วผมรู้สึกประทับใจกับโครงการนี้นะครับผ่านไปแล้วเนาะ3โครงการนะครับ โดนใจใครบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมว่าผมก็พยายามนั่งไล่ดูแล้วปีนี้ผมไปดูที่ไหนมาบ้างนะครับแล้วผมก็ตกผลึกนะผมดูหลายที่นะแต่ผมรู้สึกว่า ผมคัดครีมมาให้คุณอ่ะ5ตัวเนี่ยนะครับและถ้าใครมีโอกาสได้ไปดูทั้ง5ตัวเนี้ยครบนะก็แสดงคอมเมนต์กลับเข้ามาก็ได้นะครับโอเค ตัวที่4ครับ ตัวที่4นะครับ ผมให้ Rhythm เอกมัยเอสเตทนะครับ Rhythm เอกมัยเอสเตทของ AP ไม่แปลกเนาะ ฟัง What If ก็มาพี่โวก็อินจัดนะครับ ใครที่ดูไลฟ์วันที่ผมไป visit โครงการนี้แล้วกลับมาไลฟ์ก็จับหน้าตาผมได้ว่าผมชอบโครงการนี้มากนะครับมันเป็นส่วนผสมของความลงตัวของการที่แบบ เฮ้ย เข้าใจแล้วโครงการที่ขายไม่ดีมันต้องทำดีแบบนี้นี่แหละนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมยิ่งมั่นใจเลยว่าทุกครั้งที่ Developer ทำโครงการเปิด Presale ออกมาแล้วโครงการไม่ได้รับการตอบรับนะครับยอดขายอาจจะไม่ดีมากนักโดยเฉพาะ AP นะฟังดีๆนะโดยเฉพาะ AP เนี่ยถ้าโครงการไหนเนี่ยตอนเปิดตัวมา Presale เนี่ยยอดขายจะได้ประมาณสัก 20 30 50% อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่โซเอาตั้งแต่วันแรกเนี่ย ตึกเสร็จออกมาดีทุกตัวนะครับดีทุกตัวแล้วพอมันอยู่บนพื้นฐานคอนเซปต์โครงการที่ดีอยู่แล้วด้วยนะครับกับการตอบรับของทำเลที่ดีอยู่แล้วด้วยการเติบโตของทำเลที่ดีอยู่แล้วด้วย มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆและโครงการเนี่ยคอนเซปต์ตอนวางมามันวางมาดีอยู่แล้วนะครับใครที่ไปดูโครงการนี้หลายๆคนก็ประทับใจกับพื้นที่ส่วนกลางนะครับมันรู้สึกได้เลยว่า พื้นที่ส่วนกลางมันนำทุกอย่างของตัวโครงการไปเลยมันมีทั้งรายละเอียดของความเป็น แนวราบผสมอยู่มันมีความผสมของต้นไม้ของสวนของ งานดีไซน์ของความสวยงามความหรูบางอย่างความหรูบางอย่างที่ไม่เฟ้อนะครับความหรูบางอย่างที่ไม่เฟ้อมันเป็นความลงตัวที่พอดีนะครับมันเป็นความลงตัวที่พอดีแล้วถามผมว่าพอผมรู้สึกอย่างเงี้ย ถามว่าราคาไหนผมก็ว่าไม่แพงนะครับราคาไหนผมว่าไม่แพงแต่ตอนเนี้ยเข้าใจว่าหลายๆคนเข้าไปจะเจอราคาที่ AP ก็รู้เหมือนกันว่าคุณชอบนะครับ AP ก็ดันราคาขึ้นไปนะครับดันราคาขึ้นไปนะครับก็ทำให้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มบริโภคยากขึ้นนะพี่เพราะราคามันตึงมากสวยก็สวยจริงแหละพี่แต่มันตึงไปหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องลองดูแต่มันทำดีไหมมันทำดีมันทำดีมากๆดีจนที่ใครก็รู้ว่าผมก็ต้องบอกว่าโครงการนี้แน่ๆใน5 list นี้นะครับโครงการนี้ต้องมาแน่นอนนะครับส่วนโครงการที่4อ่ะจับต้องได้ง่ายหน่อยนะครับแต่มันคาบเกี่ยวนะเพราะว่าตอนที่น้องสาวผมซื้ออ่ะเขาซื้อตอนปลายปีอ่ะมันเป็นช่วงเร่งโอนตอนนั้นโครงการยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีๆนะครับก็ยังแบบฝุ่นๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้านับจริงๆเขาเสร็จจริงๆเนี่ยก็คือตอนต้นปีนะครับแล้วก็เริ่มมี Public ออกไปว่าโครงการเนี่ย ReadyToMove แล้วนะครับนั่นก็คือโครงการ Life อโศก Hive นะครับ Life อโศก Hive ทำไมผมถึงเลือกจัดมันอยู่ใน list นี้เพราะผมรู้สึกว่า list ที่ผมเลือกมามีแต่ของแพงหมดเลยนะครับผมต้องหาของที่มันแบบจับต้องได้คนกลุ่มมากนะครับและผมก็มีโอกาสได้ไปดูโครงการวันที่ก็ไปหาน้องสาวแหละนะครับก็ได้มีโอกาสได้ดูหน้าตา RealDemand ดูหน้าตาคนที่อยู่อาศัยแกผมเห็นว่ามันคือโครงการที่ผมสัมผัสได้เลยว่า คนที่อยู่อาศัยมีความสุขอะนะครับมีความสุขในเชิงของ facility ต่างๆที่เขาใส่เข้าไปนะ แล้วก็โดดเด่นแตกต่างแม้ว่าตัวโครงการจะแอบหลืบอยู่ข้างในก็ตามทีแต่ผมว่าความดีงามในตัวโครงการเนี่ย ไม่นับเรื่องวิวนะวิวมันดีงามกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะมันหันหาส่วนที่เป็นวิวเปิดและไม่มีใครบล็อกวิวนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับส่วนที่อยู่ด้านในมันก็จะบล็อกตึกกันเองแหละอันนี้เข้าใจแต่มันจะมีพื้นที่อีก 50% ที่มันหันออกด้านนอกแล้วเปิดรับวิวกว้างๆมากๆนะครับแล้วก็การออกแบบพื้นที่ส่วนกลางทำออกมาได้ดีนะครับดีจนถึงขั้นว่าผมจำได้ว่าผมคุยกับน้องขายแล้วผมบอกว่านี่คือโครงการที่หลุด defect AP defect AP หลุด QC AP ดีกว่าไม่ใช่หลุด defect หลุด QC AP AP ทำสินค้าระดับ segment นี้แล้วทำออกมาดีขนาดนี้ผมถือว่าทำดีมากๆนะทำดีมากๆนะครับแล้วก็ผมขอจัดไปตัวที่5นะครับในการเลือกเป็นโครงการที่อยากจะแนะนำนะครับของปีนี้พร้อมอยู่ในปีนี้ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมีโอกาสก็หาเวลาไปดูถ้าดูครบทั้ง5ตัวได้ จะดีมากนะครับจะดีมากคุณจะเข้าใจมาตรฐานเลยว่าสิ่งที่พี่โบเขาแนะนำตลอดเวลามาเนี่ยเขาแนะนำให้เราเห็นอะไรแล้วมองแบบไหนว่าดีในแต่ละ segment ในแต่ละระดับราคานะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ผมเตรียมมานะครับโอเค